เจ็ดคนหมายความว่าประธานจะอยู่ซ้าย ตีนี่นะครับ แล้วก็จะกดเซ็นทรัลสิบห้าคนเจ็ดคนนะครับ ต้องย้ำว่าจะหลังจากที่เขาตีนะครับเป็น
มีนะคะหน้าแข่งแบบโบกมือได้นะคะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานเสน่ห์นนท์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตแห่งนี้นะครับ
ราชการ จังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็คุณสุภศรีศรีสุขนะคะท่านประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีค่ะแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงท่านผู้บริหารของส่วนราชการทุกท่านนะคะก็ในนามของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้บริหารศูนย์การค้าของทั้งเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราได้รับเกียรตินะคะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานที่เรียกว่างานสงกรานต์เสน่ห์นนท์นะคะ
เรียน ดรสุจินต์ ชัยชินศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัล สาขาเวสเกต เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะและเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ในนามบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด มหาชน หัวหน้าส่วน ภาคราชการทุกท่าน คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดนนทบุรี กลุ่มผู้ประกอบการ รุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดนนทบุรี ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี ท่านประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าและสภาอุตสาหกรรมทั้งสองท่าน ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้สนับสนุนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นนทบุรีนับเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีชุมชน อุดมไปด้วยผลไม้หลากหลาย รวมถึงธรรมชาติ และสายน้ำลำคลอง ที่เป็นเสน่ห์ ดึงดูด ให้ผู้คน นักท่องเที่ยวมาเยือน และด้วยเสน่ห์ของนนทบุรีเหล่านี้ ทางหอการค้าจังหวัดนนทบุรี จึงได้ริเริ่ม แคมเปญเสน่ห์นนท์ ขึ้นมา เพื่อชูเสน่ห์ และจุดเด่นของจังหวัดนนทบุรี ให้ผู้คนได้รับรู้ ทั้งยังเป็นการต่อยอด การกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ จังหวัดนนทบุรี ตามนโยบายของหอการค้าไทย โดยโครงการแรก
ขอเชิญหมายเลข
ที่ทางหอการค้านนทบุรี
หนึ่งห้า สอง
ได้ริเริ่มที่ผ่านมา
ขอเชิญหมายเลข
คือโครงการ
หนึ่งห้า สอง
พายเรือคายักรักเมืองนนท์ ภายใต้แคมเปญเสน่ห์นนท์ ที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
ท้ายที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณ เซ็นทรัลพัฒนา ขอบคุณหอการค้า ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับทั้งส่วนราชการและภาคเอกชน ในการจัดงานสงกรานต์เสน่ห์นนท์ หกห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในแคมเปญเสน่ห์นนท์ประสบความสำเร็จตามที่ ตั้งเป้าไว้นะครับ คิดว่าเป้าหมายของท่านคือประชาชนทุกคนมีความสุข ผู้ประกอบผู้ประกอบการทุกคนมีความสุข ที่สามารถดำเนินงานก็เดินได้อย่างแข็งแรง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานกิจกรรม งานสงกรานต์เสน่ห์นนท์ หกห้า ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญได้เลยครับ โครัสไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวช็อตต่อไปเดี๋ยวขอตั้งมองตรงไหนยกมือได้เลยนะครับ มือดังอีกสักหนึ่งครั้งครับกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับท่านดรสุทินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนท์
เราอยู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะครับ เพราะว่า โควิด สิบเก้า นะอยู่กับเรามาสองปีแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลนะครับ ที่ได้ริเริ่มการจัดงานดีๆนะครับ ผมเห็น มิติหนึ่งก็คือหนึ่ง ได้หนึ่งการ ได้เริ่มการจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ โดยใช้รูปแบบผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม กับรูปแบบใหม่ในการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ สอง เรียนกับทุกฝ่ายทุกคนแล้วว่าเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ นะครับ วันนี้ทุกภาคส่วนแข็งแรงเราก็เดินเปลี่ยนผ่านนะครับ สาม วันนี้เรากำลังเปลี่ยนผ่านไปโรคประจำถิ่น เพราะฉะนั้น คงใช้เวลาสักเดือนเศษๆ นะครับ เพราะว่าจริงๆก็ยังต้องปรับเรื่อง สถานการณ์วัคซีน เรื่องยา เรื่องเตียงต่างๆนะครับ ให้สามารถแข็งแรงขึ้น นะครับ ภาครัฐเองก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุน วันนี้ก็อยากให้ภาคธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรม กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ หรือว่าเซ็นทรัลที่วันนี้มานะครับ ได้เป็นผู้นำในเรื่องเศรษฐกิจ จังหวัดเองก็เรียนแล้วว่าจะเป็นทัพหลังในการที่สนับสนุนให้เกิดความแข็งแรง และเข้าสู่โหมดการ ที่เศรษฐกิจจะต้องเริ่มนำพาประเทศให้รอดปลอดภัยและแข็งแรงขึ้นครับ
ปีนี้นะคะการจัดงานนี้ได้ภาคธุรกิจมีหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเซ็นทรัลก็ขายของราคาถูกนะคะก็มีสินค้าพื้นบ้านมาแล้วก็ยังมีหน่วยงานราชการร่วมด้วยวันนี้ท่านนายอำเภอ บางใหญ่ก็มาค่ะแล้วในช่วงนี้เนี่ยคาดว่าเราจะดึงดูดคนมาเที่ยวจังหวัดนนท์ของเรานะคะเสน่ห์นนท์ของเรามีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็เสน่ห์นนท์ก็เป็นเป็น เป็นสิ่งที่เราเราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นปริมณฑลที่ ยังมีเรื่องของคูคลอง เรื่องของความอนุรักษ์ เช่น วัดวาราม เรื่องของวัฒนธรรมในพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่งดงามมากมาย นะครับ ถ้าเราผสมผสานสิ่งเหล่านี้ก็ผมคิดว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรา เราเปิดภาคการท่องเที่ยวให้เริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ความแข็งแรงต่อไปครับ
ในส่วนของเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็สภาอุตสาหกรรมและหอการค้านนทบุรี จะเสริมการท่องเที่ยวเสน่ห์นนท์ในวันนี้มีอะไรบ้างคะอยากจะเชิญชวนอะไรบ้างคะ
อ่าอยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในนามหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเมื่อกี้กราบเรียนท่านผู้ว่าแล้วว่าหลังจากโควิด เบาบางอีกสักเดือนสองเดือนเราจะจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกหรือสินค้าที่เรามีผลิตในเมืองนนท์เนี่ยตามตามโรงงานต่างๆจะออกมาประชาสัมพันธ์ออกสู่ตลาดออกการขายนะครับคาดว่าประมาณอีกสักสองเดือนจะร่วมกับพัฒนาชุมชนที่เรามีสินค้าผลิตมาจากนนทบุรีเราครับ
เชิญพี่น้องชาวนนทบุรีและชาวไทยทุกท่าน มาเที่ยวเสน่ห์นนท์ ที่เซ็นทรัลทั้งสามสาขาคือเวสเกต รัตนาธิเบศร์แจ้งวัฒนะระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด เมษายน เฮ้ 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 นนท์